ให้มัน นี้จะให้มัน อันนี้จะให้มัน อันนี้จะให้มัน
ช่วงหน้าฝนนะครับ หน้าฝนมา ขออนุญาตครับผม วันนี้ก็เราอยู่ในอำเภอน้ำหนาวครับ ขออนุญาตพาเชิญชมพื้นที่เนาะ นี่คือ ห้วยผาลา
ห้วยผาลา
ห้วยผาลาห้วยผาลาห้วยผาลา
อันนี้คือสะพาน อันนี้สะพานนี่ที่ข้ามไปอย่างครับ อันนี้เป็นเขตรอยต่ออย่างรู้ป่ะ
เลย รอยต่อของตำบลบางกวงและน้ำหนาวครับ
บางกวง
บางกวางและน้ำหนาว
โอเค
ครับผม
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารู้จักกับไอ้ห้วยผาลา อำเภออะไรนะครับอำเภอน้ำหนาว
น้ำหนาวครับ
อำเภอน้ำหนาวตำบล อันนี้
ลานลานนะ
ตอนนี้เราอยู่ตำบลหลักดันนะครับ อยู่ที่อำเภอน้ำหนาว วันนี้เราจะมารู้จักกับห้วยผาลานะครับ โดยพี่มหาเป็นไกด์นำนะครับ ผมเดี๋ยว อ้าวพี่มหาตอนนี้นำทางลงไปนะครับ ห้วยผาลา อันนี้บนสะพานห้วยผาลานะครับ ผม พี่มหาจะนำทางลงไปรู้จักนะครับ อันนี้คือห้วยผาลานะครับ อันนี้คือใต้สะพานที่เดินผ่านนะครับ อันนี้เจ้าถิ่นเขาพามานะครับ ผมไม่ได้มาโดยพลการ อันนี้จะให้มัน
มันช่วงหน้าฝนครับ หน้าฝน
มันหมื่น
ไม่นี่หรอกครับ
โอ้มันหมื่น
เออ ไป
โอเคครับ นี่ก็ห้วยผาลาใต้สะพานนะนี่ใต้สะพานห้วยผาลา โอ้ใจเย็น โอ้น้ำใสดีจัง อันนี้เจ้าถิ่นพามาครับ
มันได้ไหม
ใจเย็น
พอดีมันอากาศมันร้อนครับผม อากาศร้อน ขออนุญาตครับ นี่คือ ครับผมพำนักถิ่นที่อาศัย ของน้ำหนาวครับผม นี่คือลำธารน้ำใสไหลเย็นแลเห็นตัวปลาครับผม
น้ำใสมากนะครับผม
โอเคครับ ถ้าใครอยากจะมา แคมปิ้งนะครับผมแคมปิ้งเนาะในพื้นที่ตรงนี้ครับผม แนะนำมาได้เลยครับผมมาหาหรือยังครับผม
เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้นะครับผมโอเคครับมาหาหรือยังติดต่อได้นะครับผม มาเที่ยวมาติดต่อแคมปิ้งครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ภาพอินเสิร์ตคือภาพอินเสิร์ตครับ ยูทูบคอยดังๆคุณเด้อเสียงดังคุณเด้อ นั่งทำปลอดภัยคุณเด้อ